สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก๊อกก๊อกนิวนะครับ วันนี้ก๊อกก๊อกนิวจะมาเล่าให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ เหตุจากเมื่อวานนี้นะครับ ก๊อกก๊อกนิวก็ได้ไปที่โคกหนองนาลุงพลที่จำปาดงนะครับโดยไปกับท่านด็อกเตอร์กฤษนะครับ ก็การไปในครั้งนี้นะครับผมก็ได้รับการโทรติดต่อมาจาก ท่านด็อกเตอร์กฤษนะครับในวันที่ ยี่สิบ ตอนกลางคืนนะครับ บอกว่าจะมาที่ นาลุงพลจะต้องการมาพบลุงพลนะครับเนื่องจากท่านก็ได้มียอด sub ผู้ติดตามนะครับตามที่สัญญากับ เอฟ ซี ไว้แล้วนะครับก็คือ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับแต่ตอนนี้ของท่านขึ้นไป แปดหมื่น sub แล้วนะครับแล้วท่านก็นัดผมก็คือจะมาในวันที่ ยี่สิบสอง นะครับก็คือเมื่อวานนี้คราวนี้ในส่วนตัวผมเองก็ดีใจมากๆนะครับที่ท่านมาแล้วก็พร้อมที่จะไปเจอท่านนะครับโดยเรานัดกันที่ อำเภอวานรนิวาสซึ่งผมเองก็เป็นครั้งแรกนะครับที่จะไป ที่จำปาดงนะครับซึ่งผมเองก็ไม่เคยไปมาก่อนนะครับก็มีความตั้งใจอยากจะไปหลายครั้งนะครับอยากจะไปเยี่ยม นะครับ ลุงพลแล้วก็ยูทูบเบอร์ที่นั่น ในวันเกิดของลุงพลเองก็ตั้งใจนะครับว่าจะไปแต่ก็มีเหตุที่ ทำให้ไม่ได้ไปนะครับก็พอดีท่านดอกเตอร์กฤษนะครับ โทรมานะครับแล้วก็นัดกันก็เลยได้ไปในวันที่ ยี่สิบสอง นะครับก็คือเมื่อวานนี้นะครับ คราวนี้ในส่วนตัวผมเองนะครับ ผมอยากจะมาเล่าให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านฟังนะครับว่าการที่ผมไปเนี่ยนะครับ ผมเองก็ช่วงนี้นะครับก็มีเรื่องที่ไม่สบายใจอยู่เรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ขอบอกกับ เอฟ ซี นะครับผมเองก็ อ่ารอแบบว่าเมื่อไหร่นะครับปัญหานี้มันจะจบไปสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็รอรอ แต่ก็ ยังไม่อ่ายังไม่จบนะครับพอวันที่ยี่สิบสองนะครับผมไปที่จำปาดงนะครับ ไปแล้วนะครับไปที่นาลุงพลนะครับ ผมก็ตั้งใจจากบ้านแล้วครับว่าไปครั้งนี้ผมจะต้องไป อ ขอพรจากองค์ปู่ ยศสุวรรณนาคาแล้วก็องค์ปู่ปาริจิตนะครับที่อยู่ที่นั่นนะครับองค์ปู่ปาริจิตนี่คือเป็นองค์ปู่พญานาคองค์แรกนะครับที่ก๊อกก๊อกนิวมีความศรัทธานะครับซึ่งก๊อกก๊อกนิวเองเนี่ยไม่เคยรู้จัก สายมู นะครับเกี่ยวกับเรื่องพญานาคอะไรต่างๆอย่างเงี้ยไม่เคยรู้จักไม่เคยสัมผัสมาก่อนนะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยจะใช้ชีวิตอยู่กับแบบว่าเรื่องแบบว่าไม่ค่อย สนใจเรื่องเรื่องพญานาคอะไร พวกนี้เลยนะครับก็ได้มารู้จักอยู่ที่บ้านลุงพลนะครับ เพราะว่าเราไปอยู่ที่นั่นแล้วเราไปเห็นนะครับตั้งแต่เริ่มมีองค์ปู่ยศสุวรรณนาคามานะครับแล้วผู้คนกราบไหว้คราวนี้เราเองก็ เห็นคนอื่นนะครับปฏิบัติยังไงเราก็ตามเขาไปนะครับตาม เอฟ ซี ตามพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็ ปฏิบัติตามคนอื่นซึ่งเราเองเนี่ยก็คือไม่ใช่สายพญานาคก็จริงนะครับแต่ก่อนนะครับแต่เราก็ไม่เคยลบหลู่นะครับหรือว่าเหยียดนะครับเราก็เคารพนะครับยิ่งมีการสร้างองค์ปู่ปาริจิตพญานาคานาคราชที่บ้านลุงพลนะครับผมเองก็รู้สึกศรัทธานะครับแล้วก็ได้ร่วมทำบุญตรงนั้นนะครับแล้วก็มีจิตศรัทธานะครับเคารพนะครับ สถานที่ด้วยนะครับก็ไปอยู่ที่นั่นก็มีความสุขดีนะครับไปอยู่ตรงนั้นก็ มีความเลื่อมใสศรัทธาในองค์พญานาคนะครับฉะนั้นพญานาคก็ องค์ปู่ปาริจิตก็ย้ายไปที่จำปาดงแล้วนะครับพอย้ายไปนะครับเมื่อวานนี้ผมไปผมก็ตั้งใจเพราะว่าคือใครจะเหยียดยังไงจะ ว่าว่าเป็น งูผีงูเขียวอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่องค์ปู่ปาริจิตก็คือองค์ปู่ปาริจิตพญานาคองค์แรกที่ก๊อกก๊อกนิว ศรัทธาเคารพและนับถือฉะนั้นไปเมื่อวานผมก็ มีความทุกข์ใจอยู่นิดนึงนะครับที่จะไป บอกกับท่านนะครับอยากให้ท่านช่วยนะครับผมไปถึงผมก็ อธิษฐานนะครับกราบนะครับอองค์ปู่นะครับทั้งปู่ยศสุวรรณนาคาแล้วก็องค์ปู่ปาริจิตทั้งองค์จริงและองค์จำลองผมก็อธิษฐานนะครับว่าขอให้นะครับสิ่งเนี้ยนะครับสิ่งที่มากวนใจของก๊อกก๊อกนิวอยู่เนี่ยนะครับ ให้ ผ่านพ้นไปโดยเร็วด้วยเถิดอย่างเงี้ยครับก็คือผมก็บอกไปว่าเรื่องอะไรเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พูดนะครับอธิษฐานตั้งจิตอธิษฐานนะครับแล้วก็อยากให้ได้กลับมานะครับคราวนี้ เมื่อคืนนี้เนาะผมก็ไปโคกหนองนาก็ค่ำแล้วนะครับกว่าจะกลับมาจากโคกหนองนาทีแรกอาจจะได้นอนที่นั่นนะครับแต่ ท่านดอกเตอร์กฤษก็ได้กราบองค์ปู่แล้วนะครับได้เจอลุงพลแล้วนะครับแล้วก็ได้กราบองค์ปู่ทางองค์ปู่ ยศสุวรรณคาแล้วก็องค์ปู่ปาริจิตแล้วนะครับท่านก็เลยอพอใจแล้วที่ได้มานะครับเพราะว่าได้เจอลุงพลแล้วด้วย ก็เลย ไม่ค้างที่วานอนนะครับท่านก็เลยกลับนะครับไปค้างแถวแถวบ้านดุงอุดรนะครับ จะไปกราบ พญานาคนะครับ ที่คำชะโนดต่อนะครับส่วนตัวผมเองก็กลับบ้านนะครับเรามาแยกย้ายกันอยู่ที่ปั๊มน้ำมันปตทนะครับที่อำเภอวานอนนิวาสที่เดิมนะครับคือจุดแรกที่ผมไปเจอกับท่านด็อกเตอร์ก็คือนัดเจอกันที่ปั๊มปตทนะครับคราวนี้ตอนที่ เราล่ำลากันนะครับก็แยกย้ายกันอยู่ตรงนั้นนะครับท่านก็ได้มอบ นางพญานะครับพระนางพญาให้กับก๊อกก๊อกนิวนะครับเอามาหลายองค์เลยนะครับเอามาไว้เผื่อแบ่งปันคนอื่นแล้วก็เอาไปแจก เอฟ ซี ด้วยก็ได้ท่านบอกอย่างนี้นะครับแล้วผมก็เดินทางกลับนะครับคืนเมื่อคืนนี้นะครับกลับมาถึงบ้านนะครับก็ประมาณเที่ยงคืนจะตีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็ขึ้นมาทางภูพาน อันนี้พอผมก็นอนหลับอย่างสบายเลยนะครับมาถึงนะครับก็หลับอย่างสบายพอเช้าผมตื่นขึ้นมานะครับท่านผู้ชม เนี่ยแหละคือดีใจมากๆเลยก็คือสิ่งที่ผมอธิษฐานไว้อะ สำเร็จนะครับ ผมได้ในสิ่งที่ผมต้องการนะครับกลับคืนมาแล้วนะครับผมดีใจมากๆนะครับทีแรกผมก็คิดว่าโอ้โหคงใช้คงนานแน่ๆนะครับกว่าจะได้อย่างเงี้ยครับ ที่ไหนได้นะครับ พอตอนเช้านะครับผมมา ได้คืนนะครับแล้วก็ได้ของสิ่งที่ผมต้องการเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ ก่อนแปดโมงเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมก็กราบสาธุองค์ปู่ปาริจิตพญานาคานาคราชนะครับแล้วก็องค์ปู่ยศสุวรรณนาคานะครับที่ทำให้ลูกได้มีความสบายใจ ขึ้นมาแบบ เยอะมากๆนะครับเต็มร้อยเลยก็ว่าได้นะครับตอนนี้นะครับสาธุนะครับก็คือสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่ก๊อกก๊อกนิว นะครับรักเคารพและก็ศรัทธานะครับก็คือองค์ปู่ปาริจิตใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับส่วนตัวก๊อกก๊อกนิวเนี่ยจะสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังเล็กๆน้อยๆนะครับสนับสนุนลุงพลนะครับให้สร้างองค์ปู่ ปาริจิตพญานาคานาคราชองค์ใหญ่เรา สำเร็จโดยเร็วด้วยเถิดสาธุครับ ก๊อกก๊อกนิวก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับของก๊อกก๊อกนิวทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามก๊อกก๊อกนิวนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ